ร้านพูลูนยางแตกนะคะ อัปเดตล้อมือสองนะคะ นี่ค่ะกว้าง แปดจุดห้า นะคะ โปรวัน อาร์ อี ที ซี นะคะ แล้วก็มีหยดน้ำออฟโรดค่ะ หลักพันเท่านั้นนะคะ มาใหม่ก้านยกค่ะ มีสีดำสีเทากันใบพัดนะคะ อาร์ ที ซี ค่ะ หลักพันเท่านั้นเลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ด้านนี้ค่ะ ที อี สีบอลอย่างนี้นะคะ ราคาถูกๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ มาโลให้เลยนะคะนี่ค่ะ มาเริ่มที่ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ Mac ที อี สามเจ็ด สีบอลนะคะ ยางมิชลินปี สิบเก้า ดอกหนานะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ เอาไปราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย โลโลให้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ค่ะ มิชลินนะคะ ใช้ยาวอยู่นะคะ นี่ค่ะ สีบอลค่ะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะเอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac ที อี สามเจ็ด นะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ชุดนี้ก็เอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งเหมือนกันเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ ดอกยางค่ะ นี่นะคะ เอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็จะมี ที อี นะคะ ที อี สีบอล อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สองสี่ห้าสี่ห้า หลัง สองห้าห้า ห้าสิบ ค่ะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาไปราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ ยางเซ็ตเลยนะคะ ยาง สองสามห้า ห้าสิบ สิบแปด สี่เส้นนะคะ นี่ค่ะ ยางเซ็ตดอกยังดีอยู่นะคะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางยังดีอยู่เลยนะคะเอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีล้อ ที อี สามเจ็ด งาน โปรแม็ก นะคะ โปรแม็ก จะเป็นสีปีเก่านะคะ นี่ค่ะ สีนี้นะคะ ใส่รถแล้วสว่างสวยเลยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ นะคะ อันนี้เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นล้องาน โปรแม็ก นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็จะมีล้อใบพัดค่ะอันนี้ แม็ก ใบพัด อาร์ ที ซี ค่ะ งานเลนโซ่นะคะ เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ใบพัดนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มาชมนี่ค่ะ ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟศูนย์นะคะ เป็นล้อใหม่รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ นะคะจัดโปรไปเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคาเท่ากันทั้งสองชุดเลยนะคะ ย้ำนะคะ ได้เป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ ก้านยก เอส ยู วี สีดำหยอดแดงนะคะ ได้ยางดอก เอ ที ค่ะ สำหรับใครอยากได้ซิ่งด้วยลุยด้วยนะคะ ดอก เอ ที แบบนี้นานๆทีรัดจัดโปรให้นะคะ ราคาเอาไป หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะนะคะล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ยังแน่นอยู่เลยนะคะ อันนี้เอาไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ อันนี้ล้อก้านยก เอส ยู วี สีเทากันนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ดอกยังเยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะนะคะ อันนี้ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้า ออฟศูนย์นะคะ จัดโปรล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ถูกกว่ามือสองนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ แม็กหยดน้ำนะคะ ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก เป็นขอบ สิบหก นะคะ หยดน้ำออฟโรดออฟโรดนะคะ ชุดนี้ค่ะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง หนึ่งคู่ ยี่สิบสาม หนึ่งคู่นะคะ เป็นเซตเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่ค่ะ ได้ยางปี ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางหยดน้ำนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ค่ะ ล้อ อาร์ อี สามสิบ ค่ะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ยางจะเป็นปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ฝาดุมตรงกลาง ครบเลย ครบสี่ล้อเลยนะคะ ฝาดุมค่ะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ได้ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ กว้าง แปดจุดห้า ใส่รถ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ยางโอตานินะคะ ยางไทยค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ แม็กโปรวันค่ะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก ฝาดุมตรงกลางครบเลยนะคะ เป็นล้อโปรวันค่ะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก ยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นนะคะ ล้อกว้าง แปดจุดห้า นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ รถ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางค่ะ อันนี้เอาไปนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ปี ยี่สิบสอง หนึ่งคู่ ยี่สิบสาม หนึ่งคู่นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ จัดโปรไปค่ะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ มีฝาดุมแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่แกะกล่องค่ะ รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ออฟ สามห้า นะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ อันนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ แม็กเวลค่ะ ดี วัน เอฟ ซี นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ นี่ค่ะ ออฟลึกๆนะคะ ล้อเงาๆเลย ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะคะ ดอกแน่นๆอยู่เลยค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ อันนี้เอาไปนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ แล้วก็มีออฟโรดอีกหนึ่งชุดนะคะ เอาไปโลโลไปเลย ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ตอนนี้ออฟโรดมีเท่านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หยดน้ำนะคะ ยางดอก เอ ที สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ค่ะ ใครชอบแนวดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หยดน้ำ ยางดอกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เอาไปราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท หยดน้ำขอบ สิบหก ค่ะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลย ชุดนี้ล้อหยดน้ำแม็กวันงานลินโซ่ค่ะ นี่เลยค่ะ ยางดอกยังแน่นอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ สองเจ็ดห้าสี่เอ่อสองหกห้า เจ็ดสิบสิบหกหนึ่งคู่นะคะ คู่หลังเป็น สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบสาม นะคะ ชุดนี้ค่ะ ได้ล้อแม็กวันงานเลนโซ่ เอาไปราคา แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ล้อเบลเล่นะคะ งานเลนโซ่ค่ะ งานเลนโซ่สีเดิมเลยนะคะ อันนี้เอาไปราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะ มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ หลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้านยกค่ะ ก้านยกราคา หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก้านยก เอส ยู วี นะคะ อย่างนี้ค่ะ หกพันเก้าร้อย บาท อย่างนี้ก็ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ก้านยกนะคะ นี่ค่ะ ด้านในมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ แอดด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ด จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิม ล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริ- มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยค่ะ ใครอยากจะส่งต่างจังหวัดนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูของจริงได้เลยนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูของได้ อยากได้ชุดไหนนะคะ วิดีโอคอลดูได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ